ครับผม ก็ตัวนี้ต้นกล้วยเสือพานนะครับ เราปลูกไปตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับผม วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ ก็ สิบแปด ประมาณเก้าวันพรุ่งนี้จะครบสิบวันนะครับ ลักษณะอาการคือ ยอดไม่เดินนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา รื้อดูว่ารากเดินหรือเปล่านะครับ ครับ เราก็จะมาดูนะครับว่า รากมันจะเดินหรืออะไรหรือเปล่า เราปลูกมา เก้าวันจะสิบวันนะครับ น้ำ รู้สึกว่า รากจะมาเยอะอยู่นะครับ น้ำก็ไม่ค่อยได้ลดนะครับ วันเว้นวัน หรือบางทีก็ช่วงนี้ฝนตกก็ไม่ไม่ได้ลดด้วยซ้ำ รากมาอยู่นะครับ แต่ ยอดไม่เดิน เราจะรื้อแค่ ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนู้นก็ปล่อยมันไป เราแค่อยากรู้ว่า ยอดไม่เดิน แล้วรากมันจะเดินไหม โอเค โอ้เดิน สิบวันนะเนี่ย เก้าวันไม่ถึงสิบ เดินมาไกลอยู่นะ อืม อุ้ยอ๋อไม่ใช่ นึกว่าลากออกมาด้วย ครับรากเดินอยู่นะครับ ล้าง ขาดเลย โดนอีกฝั่งหนึ่ง รากก็เดินดีนะครับ รากแก้วก็ เยอะอยู่ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับผม ครับ รากแก้วรากอะไรก็มาเยอะ แต่ ยอดไม่แทงครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะ ตัดต้นด้วยนะครับ เพราะว่ารากมันเดินละ โอเค เราดูแล้ว แล้วก็เอาคืนที่เดิม ถือว่ารากมาเยอะพอสมควรนะครับ ยอดไม่เดินอาจมาจาก ยอดอั้นหรือไม่ก็ เพื่อ เพื่อสร้างราก สร้างรากเสร็จแล้วก็ยอดเลยไม่ออก ไม่ได้ดูแลอะไรเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะตัดต้นนะครับ เพื่อให้ยอดมันแทงนะครับ จริงๆผมก็จะตัดตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวค่อยๆตัดไล่ๆลงมาให้มันอยู่ตรงนี้ มันก็มีอยู่นะ ขาวอยู่นะ ดูว่าทำไมมันไม่ออก นี่นะ หลอดทำไมไม่ออก น่าจะชะงักนะ ยอดก็ไม่อั้นนะ ยอดก็ปกติ ไม่มีอะไรอั้น แต่คือ มันไม่แทง ตัดเลยนะ ตัดตรงนี้นะครับ เรียบร้อย อันนี้ เป็นปุ๋ย การตัดก็ ตัดให้มันเป็นเฉลียงนะครับ ฟืบ เพื่อให้น้ำยางกล้วยไหลออกนะครับไม่ให้มาปิดยอด เดี๋ยวมันจะติด ไม่ ยอดไม่โผล่อีก <laughs> โอเคของเราก็วันนี้ก็เรามาเช็คในที่เราปลูกไว้นะครับ กล้วยเสือพานครับตัวนี้ ปลูกก็จากวันที่ปลูกมาก็รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างเพราะว่าวันที่ปลูกเรารดน้ำแฉะอยู่แล้ววันแรก ก็มาดูวันนี้อีกทีนึงเพิ่งได้เข้ามา ยอดมันไม่เดินมันเหี่ยว ก็เลยมาลื้อรากดู ลื้อรากเสร็จแล้วเราก็ ทำการสังหารเพื่อให้แตกยอดใหม่ให้มันได้สวยงามนะครับผม